ขอ นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ด้วยเสียงกล้าว พระอาจารย์ธีระพระไร้นามพ่อผู้ให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณ ตัวสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นอันสูงสุด เคารพในสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด นมัสการ พระคุณเจ้าและ ญาติ เจริญในธรรม ญาติมิตรพี่น้อง กลุ่มหมอปัญญาวิมุตติรักษาทุกโรคนำโดยแม่สุรัตน์ และทีมหมอตลอดถึง ญาติธรรมทั้งหมด ขอสัจธรรมความเป็นจริงจงประจักษ์แจ้งต่อทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ทั้งหมดที่รับรู้รับทราบ รู้ โดยฉับพลัน ความจริงเมื่อต้องการอุปมาให้เห็น ถึงความจริงที่เป็นไปอยู่ ที่จริงอยู่ โดยเป็นอย่างนั้น เป็นเช่นนั้น ก็อุปมาเหมือนกับรถ และคนขับรถ รถและคนขับรถก็คือนามและรูปทำหน้าที่ร่วมกัน พา ไปในที่ต่างๆ ที่เป็นเป้าหมาย ที่จะเดินทางไปถึง ส่วนจิตนั้นเป็นผู้นั่ง จิตไม่ต้องรับ ภาระ ในเส้นทาง จิตไม่ต้องวุ่นวายกับรถ วุ่นวายกับเส้นทางเพราะว่า ผู้ที่วุ่นวายก็คือ นามธาตุ ที่ทำงาน เกี่ยวพันกับรูปธาตุรูปธาตุก็คือรถ เมื่อ ไม่มีผู้ขับรถนั้นก็จอด เมื่อมีผู้ขับรถนั้นก็ เป็นไป โดยธรรมดาแห่งรถก็คือเมื่อ ทุกอย่างทำงานตามปกติ รถนั้นก็ ไม่มีขัดข้อง เดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างรอดปลอดภัย ทีนี้ คนขับ ก็นั่งไปเฉยๆรถจะเสียนะ ไม่ใช่คนนั่งขอไปคนนั่งก็นั่งไปเฉยๆรถจะเสียหรือจะซ่อม ก็ไม่เกี่ยวกับ คนนั่งคนนั่งก็นั่งไปเฉยๆทีนี้ที่ต้องรับผิดชอบ ในการดูแล ในการ เอาใจใส่ รถก็คือผู้ขับ ก็อุปมาก็เหมือนกับ ผู้ขับรถก็คือ ตัวนามธาตุก็คือทำงานร่วมกับรูป และมีกระบวนการ ทั้งหมดทั้งสิ้นรวมแล้วเรียกว่าขันธ์ห้า รถก็ดีผู้ขับก็ดีก็คือรูปธาตุและนามธาตุก็คือขันธ์ห้า แยกออกมาก็คือรูปขันธ์ เวทนาความรู้สึก เครื่องเย็นก็ได้เครื่องร้อนก็ได้ ความรู้สึก แล้วก็มี โปรแกรม เรียกว่า GPS ก็สามารถ ใส่ข้อมูลแล้วเขาก็ ไปที่หมายได้นี่เรียกว่าส่วนของสัญญา จำได้ว่าเส้นทางนี้ไปตรงไหนเขาก็ นำทางไปได้ สัญญาสังขาร สังขารก็ ความคิดปรุงแต่ง ซึ่งในส่วนนี้เกี่ยวพันกับ ตาอุปมาเกี่ยวกับรถ ก็เมื่อมีการใช้เครื่อง เมื่อ มีร้อน หรือ เครื่องปกติ ทั้งหมดโยงใยไปถึงสังขาร การ ให้ค่า การตัดสิน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นระบบ ของธรรมชาติ อย่างนั้นเอง ผู้ขับรถต้อง ประคองรถให้ไปถึงที่หมายไม่ลง ห้วย ลงคลอง ลงข้างทาง หรือไปชนกับใคร ทั้งหมดนี้ต้องเกี่ยวพันกับ ผู้ขับ ซึ่งผู้ขับต้องอาศัยสังขาร ซึ่งก็คือสติ สติบ้างสมาธิบ้างปัญญาบ้างเพื่อให้ไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย แต่เมื่อไรผู้ขับอาศัยสังขารที่เป็นฝ่ายอกุศล ก็มี อะไร มีความ ไม่เป็นกุศลก็คือความไม่ดี มีความพลั้งเผลอ ก็จะก่อให้เกิด ปัญหา รถก็ออกนอกทางได้ไม่ไปตามเส้นทางตั้งแล้วนะ ตั้ง GPS แล้วแต่ออกนอกเส้นทางได้เพราะความพลั้งเผลอ คือในส่วนตรงนี้เรียกว่าสังขารฝ่ายอกุศล ที่เกี่ยวพันกับ ผู้ขับ เพราะนั้นผู้ขับพลั้งเผลอไม่ได้ถ้าผู้ขับพลั้งเผลอก็คือ ผู้ขับเกี่ยวพันกับอกุศล ถ้าผู้ขับมีสติสมาธิปัญญา ผู้ขับก็เกี่ยวพันกับกุศล เพราะนั้นจะเป็น กุศลหรืออกุศลที่เป็นสังขาร ก็ เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นๆเพราะนั้นการเดินทางราบรื่นหรือไม่ ก็อยู่ที่กระบวนการทั้งหมด ถ้าผิดพลาดสักนิดหนึ่งก็เสียเวลา เนิ่นช้าไปอีก ไม่ถึงที่หมาย เรียกว่ารถก็ดับที่กลางทาง ดับกลางทางก็เป็นเรื่องของคนขับรถเลยนะ คนขับรถต้องหาช่างซ่อมเอง ส่วนผู้นั่งก็หารถใหม่ หารถคันใหม่นะคันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ก็หารถคันใหม่ รถคันใหม่ที่หาก็ เครื่องต้องพร้อม คนขับต้องดี จึงไปถึงที่หมายได้อย่างรอดปลอดภัย แต่ว่าคนขับไม่ต้องกังวลอะไร ไม่ได้เอ๊ะไม่ได้อะไรนะ เพราะว่า ตั้งแล้วว่าจะไปเพราะนั้นก็ เมื่อตั้งแล้วที่จะไปก็จะ มีกระบวนการไปให้ถึงไม่ว่าจะเปลี่ยนรถกี่คันก็ตามต้องไปให้ถึงที่หมาย ไปถึงที่หมายให้ได้ แต่ถ้ารถไม่มีปัญหา คนขับอาศัยในส่วนของกุศลสังขาร ก็จะไปถึงที่หมายได้โดยรอดปลอดภัยไม่เนิ่นช้าแต่ถ้าคนขับ เมา คนขับเสพยาบ้า เรียกว่า มี อกุศลก็ประกอบ เรียบร้อยคนขับก็ไม่ ไม่พาไปถึงที่หมาย คนนั่งก็ต้องหารถใหม่อีก เป็นอย่างนี้เรื่อยไปล่ำไป จนกว่าจะถึงที่หมายอย่างรอดปลอดภัย ผู้นั่งก็หมดการเดินทางสิ้นสุดการเดินทาง เพราะนั้นเห็นได้ว่า กายนี้ก็คือรูปธาตุนี้จะเจ็บป่วยขัดข้องอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เกี่ยวกับจิตเลยนะ แต่เนี่ยมันหลง ผู้นั่งไป เอาเรื่องกับรถไปเอาเรื่องกับคนขับ คนขับมีปัญหา รถมีปัญหา คนนั่งก็ เรียกว่าเป็นไปกับเขาด้วยก็เลยทุกข์ร้อนไปด้วย ทั้งที่ว่า รถนั้นไม่ใช่ คนนั่ง คนขับก็ไม่ใช่คนนั่ง คนนั่งก็นั่งไปเฉยๆนั่งเฉยๆถึงก็ ถึงไม่ถึงก็หารถใหม่เท่านั้น แต่นี้ คนนั่งกลับไปกังวล กลับไปกังวลแทนคนขับ กลับไปกังวลแทนรถว่ารถ มัน ไปยึดว่ารถของเราด้วย รถของเรามันไม่ดีแล้ว โอ้ย เพิ่งซ่อมไปวันก่อนเนี่ย มันรวนอีกแล้วเหรอ ก็คือไปหาหมอวันก่อนเนี่ยวันนี้มันป่วยอีกแล้วเหลือประมาณนั้นแหละ ทั้งที่ว่ารถนะไม่ใช่คนขับไม่ใช่คนนั่ง คนขับก็ไม่ใช่รถนะ คนนั่งก็ไม่ใช่รถแต่ว่ากลายเป็นรถ คนขับแล้วก็ คนนั่ง ยึดตะพึดตะพือ แยกไม่ออกทีนี้ แยกไม่ออก คนขับมีปัญหาคนนั่งก็ทุกข์ รถมีปัญหา คนนั่งก็ทุกข์ แล้วทุกข์ทำไม เรื่องอะไรของคนนั่งคนนั่งก็นั่งไป รถเสียก็ไม่ใช่เรื่องของคนนั่งนะ เพราะคนนั่งอาศัยเฉยๆ เพราะความหลงไปยึดว่านั่นของเรา รถนี้ของเรา เพราะรถเสียแล้วก็เจ็บเลย เพราะรถเสียก็ทุกข์เลยเพราะไปยึดว่าของเรา กายนี้ป่วยนิดหนึ่งจิตก็ หวั่นไหว มีอาการหวั่นไหวขึ้นมาแต่ตัวจิตไม่ได้หวั่นไหวนะ มีอาการหวั่นไหวขึ้นมา เป็นทุกข์เป็นร้อนไปด้วย นี่เรียกว่า เพราะความเข้าใจผิดพลาดเข้าใจไม่ถูกไม่ใช่เป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็เลยเป็นปัญหา ทั้งที่ว่าคนขับก็ดีรถก็ดี เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปอย่างนั้นแหละ ทำหน้าที่เสร็จเขา ก็จบหน้าที่ของเขา แต่คนนั่งเนี่ยไป พัวพันด้วยไปเกี่ยวพันด้วยว่าคนขับก็คนของเรา รถก็รถของเราเสียหายไม่ได้นะ มันต้องดีตลอด ใครจะบังคับได้ ว่ารถมันดีตลอด ว่ารถมัน ไม่เสื่อมไม่สึกหรอมันเป็นไปได้หรือ มันเป็นไปไม่ได้เมื่อใช้งานมันก็สึกหรอไป เปลี่ยนน้ำมันบ้าง เติมน้ำมันบ้าง ก็ทำไปตาม หน้าที่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของคนขับทั้งหมดแหละไม่ต้อง คนนั่งไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปยากเลย การวางจิตให้ถูกต้องเช่นนี้แหละ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิว่า คนขับก็ไม่ใช่เรา รถก็ไม่ใช่เรา เราคือผู้นั่ง ผู้นั่งไม่ได้เป็นอะไรนะ ผู้นั่งก็นั่งไปเฉยๆ เพื่อถึงที่หมายเท่านั้นที่หมายที่ ผู้นั่งต้องการไปถึง ก็คือวิมุตติธาตุ แดนวิมุตติก็ได้ไม่รู้อยู่ไหนนะแดนวิมุตติ ทีนี้อาศัยนามธาตุรูปธาตุเป็นไปถ้านามธาตุรูปธาตุขัดข้อง ก็ ไม่เป็นปัญหา แต่ว่า ต่อมาจิต หรือผู้นั่งรู้ขึ้นมาว่า แล้วเราจะไปไหนกันล่ะเนี่ย เราอาศัยรถไปไหนกันนะ ก็ตอนนี้ตื่นขึ้นแล้วนะตื่นขึ้นแล้วว่าอ๋อ เราก็ไม่ต้องไปนี่ แล้วเราจะนั่งรถไปทำไม ยุติดีกว่ายุติการเดินทางเพราะรู้แล้วว่าที่ไปที่หมายนั้นก็คือจุดเริ่มต้นนั่นแหละจุดสตาร์ทนั่นแหละ ไม่ใช่ถึงที่ไหนนะ ตกลงที่ขับรถเวียนไปเวียนมา จากจุดเริ่มต้นเวียนมาถึงจุด เริ่มต้นอีกเวียนเป็นวงกลมเช่นนี้เรียกว่าวัฏฏะ แต่ว่า ผู้นั่งไม่ยอมลงจากรถเพราะเข้าใจว่ามันจะไปถึงที่หมายจริงๆนะ โดยนั่งรถเนี่ยมันจะไปถึงที่หมายทั้งที่ว่าตนเองอยู่กับ วิมุตติอยู่แล้วอยู่กับที่หมายอยู่แล้วตลอดเวลา แต่พอหลงขึ้นรถไป วนเวียนไปแล้วก็รถก็พามาจอดไม่ใช่พามาจอดนะ รถ ก็พาเวียนผ่านหน้า หน้าที่ขึ้นรถนั่นแหละ เวียนกลับมาที่ขึ้นรถแต่ไม่ยอมลงก็ไปต่อ เพราะนั้นในความเป็นจริงแห่งธรรมนี้เมื่อเกิดนามธาตุรูปธาตุพาวนเวียนไปถึงไหนก็ตามแต่เขาก็สิ้นสุด กลับเกินสู่วิมุตติดังเดิมตลอด แต่ไม่ยอมเห็นว่าอ๋อแท้จริงมันไม่ต้องไปเพราะที่หมายก็คือที่เริ่มต้นนั่นแหละ ไปเท่าไหร่มันก็วนอยู่แค่นี้แหละวนเป็นวัฏฏะ หลงเกิดหลงตาย ลงขึ้นรถไม่ยอมลงจากรถสักที ตกลงว่ายาวเหลือเกินยาวมาถึง ภพนี้อัตภาพนี้นะ แล้วถึงเวลาลงรถกันได้หรือยัง ถึงเวลาที่ไม่ต้องไป กังวลกับรถกับคนขับได้หรือยังก็คือไม่ต้องไป อาศัย นามธาตุรูปธาตุอีกแล้วไม่ต้องอาศัยคนขับและรถอีกแล้วรถจะเป็นเช่นไรก็ช่างมัน คนขับจะเป็นเช่นไรก็ช่างมัน เพราะเราไม่ได้เป็นรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถไม่ได้เป็นเจ้าของคนขับ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนขับ เราคือผู้นั่งแต่ตอนนี้รู้แล้ว รู้เต็มหัวใจแล้วว่า ไม่ต้องเดินทางไปไหนเพราะที่หมายก็คือจุดเริ่มต้นนั่นแหละ จุดเริ่มต้นกับ จุดสิ้นสุดก็คือจุดเดียวกัน แล้ววนไปให้เวียนหัวทำไม ไม่เวียนหัวบ้างหรือวนมาหลายภพหลายชาติแล้ว บัดนี้ มีพ่อมาบอกว่า ลงรถเถอะลูก ลูกจะไปกันถึงไหน ลงรถได้แล้ว ลงที่ไหนพ่อก็ลง ที่เริ่มนั่นแหละลูก ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จบ ก็พบกับเป้าหมายเส้นทางที่เดินก็ยุติเลย จบสิ้น สุด ไม่ต้องไปไม่ต้องมาไม่ต้องเกิดไม่ต้องดับไม่ต้องวนเวียนไม่ต้องอะไรสักอย่าง เป็นการจบครบถ้วนบริบูรณ์แห่งการเดินทางเพราะเดินทางแล้วไม่จบ ต้องลงจากรถจบก็คือไม่อาศัยนามธาตุรูปธาตุอีกแล้วนั่นแหละจึงจบ จึงพบกับ เป้าหมายที่ประสงค์ที่จะไปให้ถึง ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่ง ด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงประกาศ แผ่สัจธาตุแผ่ความเป็นจริงแผ่ แสงสว่างแห่งปัญญาออกไป ให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุ อนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณ มิติใด อณูใดปรมาณูใด ถูกกดทับด้วยพลัง มนต์ดำคาถาคมใดถูก กดทับด้วยพลังแห่งแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใด ขอให้ทั้งหมดทั้งสิ้นมาลายหายสิ้นไปเถิด จงตื่นรู้เห็นตามความเป็นจริงเป็นสัมมาทิฏฐิกลับคืนสู่บ้าน โดยไม่ยากไม่ลำบากพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เต็มหัวใจในความหลุดพ้น ตั้งสัจจะเป็นพุทธะทำหน้าที่ยังดวงจิตดวงญาณให้หลุดพ้นจากวัฏฏะให้หมด ไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียวเป็นการช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้องเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายอนุนามไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วย เทอญ